ตั้งตัวกันนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ห้าใบนะคะจะกินไข่ได้กินชะอมกันแน่ก็ไม่รู้นะคะก็รวมๆกันนี่แหละค่ะนะคะ เรามาเจียวกันเลยค่ะ ใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ สวยงามค่ะ นะคะจัดใส่จานให้สวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วใส่จานก่อนนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะไข่ชะอม เราต้องขยับไปขยับมานะคะเพื่อที่จะไม่ให้ข้างล่างตั้งกระทะให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันเข้าไปวันนี้เราจะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ สวยงามค่ะ จะได้แล้วเราจะกลับด้านเลยนะคะ อือหือ ห้าใบนะคะจะกินไข่ได้กินชะอมกันแน่ก็ไม่รู้นะคะก็รวมๆกันนี่แหละค่ะนะคะ เรามาเจียวกันเลยค่ะ ใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ สวยงามค่ะ ดูก่อนนะคะว่าได้ที่หรือยังแล้วค่อยกลับด้าน ไฟแรงนะคะ เราจะเจียวให้กรอบๆ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บพริกกันทีนี้ ไข่ชะอมเสร็จแล้วเราก็จะเปิดใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ ใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เราต้องตำน้ำพริกด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้อร่อยอร่อยค่ะ ของคู่กันก็คือน้ำพริกกะปินะคะกับไข่เจียวชะอมค่ะ นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลังจากที่เราไปเก็บ ชะอมนะคะหลังบ้านมานะคะเราก็จะมาทำความสะอาดนะคะใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ หอมไข่เจียวใส่ชะอม <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปตำน้ำพริกโอ้ไก่ได้แล้ว สวยงามค่ะ อมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจัดเสิร์ฟเลยนะ เราต้องขยับไปขยับมานะคะเพื่อที่จะไม่ให้ข้างล่างไฟแรงนะคะ เราจะเจียวให้กรอบๆ ดูก่อนนะคะว่าได้ที่หรือยังแล้วค่อยกลับด้าน นี่ค่ะไข่ชะอมของเรานะคะ น่าทานไหมคะ อือหือตำน้ำพริกกะปินะคะเดี๋ยวตั้งตัวกันนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันเข้าไปวันนี้เราจะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เด็ดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาตีไข่ใส่เข้าไปค่ะเราจะทำไข่ชะอมนะคะวันนี้ เราใส่ไข่เลยค่ะ ใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ ห้าใบนะคะจะกินไข่ได้กินชะอมกันแน่ก็ไม่รู้นะคะก็รวมๆกันนี่แหละค่ะนะคะ เรามาเจียวกันเลยค่ะ เรียบร้อยหั่นก่อนนะคะ หั่นชะอมเราก็จะไปเก็บพริกกันทีนี้ ไข่ชะอมเสร็จแล้วเราก็จะเปิดอม ใหม่ๆเราก็จะเอา ไฟ อ่อนๆก่อนนะคะ ห้าใบนะคะจะกินไข่ได้กินชะอมกันแน่ก็ไม่รู้นะคะก็รวมๆกันนี่แหละค่ะนะคะ เรามาเจียวกันเลยค่ะ ค่ะ เราต้องตำน้ำพริกด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้อร่อยอร่อยค่ะ ของคู่กันก็คือน้ำพริกกะปินะคะกับไข่เจียวชะอมค่ะ นะคะ นี่ค่ะไข่ชะอมของเรานะคะ น่าทานไหมคะ อือหือตำน้ำพริกกะปินะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมหั่นแล้วค่ะ กลับอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะอีกรอบหนึ่ง อือหือสวยงามสวยงามเสร็จได้แล้วเราจะกลับด้านเลยนะคะ อือหือ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลังจากที่เราไปเก็บ ชะอมนะคะหลังบ้านมานะคะเราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลังจากที่เราไปเก็บ ชะอมนะคะหลังบ้านมานะคะเราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ อม ใหม่ๆเราก็จะเอา ไฟ อ่อนๆก่อนนะคะ อมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟเลยนะคะได้แล้วเราจะกลับด้านเลยนะคะ อือค่ะ เราต้องตำน้ำพริกด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้อร่อยอร่อยค่ะ ของคู่กันก็คือน้ำพริกกะปินะคะกับไข่เจียวชะอมค่ะ นะคะนี่ค่ะไข่ชะอมของเรานะคะ น่าทานไหมคะ อือหือตำน้ำพริกกะปินะคะเดี๋ยว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลังจากที่เราไปเก็บ ชะอมนะคะหลังบ้านมานะคะเราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บพริกกันทีนี้ ไข่ชะอมเสร็จแล้วเราก็จะเปิด เปิดไฟแรงเลยค่ะ ไข่เจียว ดูก่อนนะคะว่าได้ที่หรือยังแล้วค่อยกลับด้าน แล้วก็เด็ดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาตีไข่ใส่เข้าไปค่ะเราจะทำไข่ชะอมนะคะวันนี้ เราใส่ไข่เลยค่ะ ใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ ไข่ชะ อมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟเลยนะคะ เราต้องตำน้ำพริกด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้อร่อยอร่อยค่ะ ของคู่กันก็คือน้ำพริกกะปินะคะ กับไข่เจียวชะอมค่ะนะคะ แล้วก็เด็ดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาตีไข่ใส่เข้าไปค่ะ เราจะทำไข่ชะอมนะคะ วันนี้ เราใส่ไข่เลยค่ะค่ะ เราต้องตำน้ำพริกด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้อร่อยอร่อยค่ะ ของคู่กันก็คือน้ำพริกกะปินะคะ กับไข่เจียวชะอมค่ะนะคะ แล้วก็เด็ดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาตีไข่ใส่เข้าไปค่ะ เราจะทำไข่ชะอมนะคะ วันนี้ เราใส่ไข่เลยค่ะ อมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟเลยนะนะคะ จัดใส่จานให้สวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วใส่จานก่อนนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ไข่ชะอม